สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์ของแฟนลิเวอร์พูลพันธุ์แท้ที่พร้อมเสิร์ฟทุกข่าวร้อน ทุกดีลเด็ด ทุกดราม่าที่เกิดขึ้นกับหงส์แดงของเราแบบวันต่อวัน และวันนี้บอกเลยว่าไม่ฟังถือว่าพลาด เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงดีลเดือดของตลาดนักเตะ ที่มีทั้งชื่อใหม่กำลังจะเข้า และชื่อเก่ากำลังจะไป
ปาดหน้าเชลซี ลิเวอร์พูลล็อกเป้า นิวซาลิบา 60 ล้านปอนด์ โรมาโน่คอนเฟิร์ม
ด่วนที่สุดครับลิเวอร์พูลคุยคุณชายแล้ว สล็อตชะตาขาด
ฟานไดเดือด ห้ามขายร็อบโบเด็ดขาด แฟนโหวตยับ ฟานไดห่วยกว่าซาร่าสองตำนานหมดสภาพ สัญญาใหม่คือความผิดพลาด
สล็อตปากพาซวย โจนส์น้อยใจหนัก จอตามร็อบโบไปสเปอร์หรือ เรามาเริ่มกันเลยครับ
ฟานไดเดือด ห้ามขายร็อบโบเด็ดขาด ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์กัปตันฟานไดออกโรงเบรกหัวทิ่ม ห้ามสโมสรปล่อย Andy Robertson ในตลาดมกราคมเด็ดขาด หลังมีข่าวสเปอร์สจ้องฉกตัว พร้อมเจาะลึกความพ่ายแพ้บอร์นมัธที่ทำเอาสถิติไร้พ่าย 13 นัดพังทลาย แนวรับเรากำลังวิกฤตหนัก หรือแค่สะดุดขาตัวเอง วันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องครับ เอาละครับเพื่อนๆ ประเด็นร้อนฉ่าที่สะเทือนแอนฟิลด์วันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผลบอลแต่มันคือเรื่องอนาคตของหัวใจทีม Virgil van Dijk พี่ยักษ์ของเราออกมาพูดชัดเจนผ่าน BBC Sport เลยครับ เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังจะดึงตัว Andy Robertson ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ สถานการณ์ตอนนี้เราเห็นกันอยู่ว่าเจ้าหนูมิโลสเคอร์เคสยึดตัวจริงฝั่งซ้ายไปแล้วทำให้ร็อบโบของเรากลายเป็นตัวสำรองอดทน แต่ฟานไดยืนยันคำเดียวครับว่าร็อบโบคือสมาชิกคนสำคัญเป็นรองกัปตันทีม และผมคุยกับเขาทุกวัน น้ำเสียงแบบนี้คือการส่งสัญญาณถึงบอร์ดบริหารชัดๆ ว่าอย่าหาทำนะครับ การขายผู้นำทีมกลางฤดูกาลแบบนี้ มันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ หยุดคิดสักนิดครับ แม้เคอร์เคสจะสดกว่า แต่ประสบการณ์ในห้องแต่งตัวของร็อบโบประเมินค่าเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับ คุณยอมแลกความสดกับความเป็นผู้นำจริงหรือ ตัดภาพมาที่ความเจ็บปวดเมื่อสุดสัปดาห์ครับ แพ้บอร์นมัธ3-2 หยุดสถิติไร้พ่าย 13 นัดลงแบบช็อกตาตั้ง แต่เพื่อนๆครับ ก่อนจะด่านักเตะเราต้องดูบริบทด้วย เกมนี้เราไม่มีอีบูโกนาเต้ที่ต้องพักเพราะคุณพ่อเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ แถมโจโกเมสก็ดวงแตกปะทะกับพ่อหมีอลิสันจนเจ็บเข่าต้องหามออก แนวรับเรายวบยาบเห็นได้ชัด ฟานไดยอมรับลูกผู้ชายเลยครับว่า ประตูแรกผมรับผิดชอบเองเต็มๆ เขาบอกว่าความล้ามันมีส่วนแต่ไม่ใช่ข้ออ้าง เราเปิดช่องว่างเยอะเกินไปในจังหวะเสียบอลนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ด่วน ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากถามชาวหงส์แดงอัปเดตทุกคน ในสถานการณ์ที่หลังบ้านกำลังรั่วและเจ็บกันระนาวแบบนี้ การปล่อยร็อบโบออกไปให้คู่แข่งร่วมลีกอย่างสเปอร์สคือความผิดพลาดมหันต์หรือเป็นวิถีฟุตบอลที่ต้องยอมรับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ พิมพ์ 1 ถ้าคิดว่าห้ามขายเด็ดขาดทีมจะพัง หรือพิมพ์ 2 ถ้าคิดว่าถึงเวลาผลัดใบแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือคำพูดของ Big Verge ที่บอกว่าผมไม่ห่วงเรื่องท็อป 4 แต่ห่วงสิ่งที่เราทำในสัปดาห์นี้ นี่คือ mindset ของคนเป็นแชมป์ครับ เขาไม่มองไกลเกินตัว แต่มองนัดต่อนัด ความล้าที่เขาพูดถึงดูนาทีท้ายๆสิ มันสะท้อนว่าระบบการหมุนเวียนนักเตะเรามีปัญหาหรือเปล่า หรือโปรแกรมมันโหดร้ายเกินไป การขาดผู้นำอย่างร็อบโบถ้าเขาไปจริง ในวันที่ทีมต้องการความสามัคคีที่สุด ผมบอกเลยว่าหายนะรออยู่แน่ๆ เราต้องการสปิริตแบบนี้เพื่อกลับมาให้เร็วที่สุดครับ สุดท้ายครับ แพ้นัดเดียวไม่ใช่โลกแตก แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ลั่นลั่นแอนฟิลด์ว่าเราห้ามประมาทและห้ามแตกแยก ตลาดมกราคมยังไม่จบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ผมเชื่อใจในกัปตันฟานไดว่าเขาจะดึงสติเพื่อนร่วมทีมกลับมาได้แน่นอน
ซิมิกาส comeback ด่วน สัญญาณลับจากโรม่าตัวแทนร็อบโบที่คุณลืม ด่วนที่สุดครับแต่คง สัญญาณลับจากกรุงโรมมาแล้ว ล่าสุด AS โรม่าจับคอสตาซิมิกาสนั่งสำรองเกมบิ๊กแมตช์หรือนี่คือการเตรียมส่งตัวกลับแอนฟิลด์ด่วนจี ในวันที่เราเสี่ยงเสียร็อบโบให้สเปอร์ส และดาวรุ่งก็ย้ายหนีกริกสเกลเซอร์คือทางรอดเดียวของเราจริงหรือ หรือจะเป็นแค่การแก้ผ้าเอาหน้ารอด คลิปนี้มีคำตอบครับ เอาละครับ สืบเนื่องจากข่าวดราม่า Andy Robertson ที่ทำท่าจะย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์จนแฟนบอลอย่างเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ สถานการณ์ตอนนี้มันบีบหัวใจสุดๆครับ เพราะถ้าร็อบโบไปจริง เราจะเหลือแบ็กซ้ายอาชีพในทีมชุดใหญ่แค่คนเดียว คือมิโลสเคอร์เคส จะหันไปหาเด็กปั้นก็ไม่ทันแล้วครับ เพราะลุคแชมเบอร์สเพิ่งเก็บกระเป๋าไปอยู่กับชาลตันเรียบร้อย นี่มันสถานการณ์หลังพิงฝาชัดๆสำหรับตลาดเดือนมกราที่ควรจะเงียบสงบ แต่มันกำลังเดือดปุดๆเลยครับ ยังจำวินาทีนี้ได้ไหมครับ วินาทีที่กริกสกอเซอร์ซัดจุดโทษพาเราเป็นแชมป์เลือดความเป็นหงแดงในตัวเขา มันอาจจะเป็นจำเป็นสำหรับเราในตอนนี้ก็ได้ ข้ามฟากไปที่อิตาลีครับ คอสตาสซิมิกาส ตอนนี้อยู่กับ AS โรมาด้วยสัญญายืมตัวยาวถึงปี 2026 รับค่าเหนื่อย 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งโรมาจ่ายเองทั้งหมด ฟอร์มเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ ลงไป 16 นัด เป็นตัวหลักในทั่วยุโรป ล่าสุดเพิ่งลงเล่นไป 71 นาทีในเกมชนะสตุตการ์ด 2-0 เรตติ้ง 6.7 ถือว่าสอบผ่าน แต่จุดที่น่าสงสัยคือ ล่าสุดในเกมเจอ AC มิลาน จู่ๆชื่อของเขาก็หลุดไปเป็นตัวสำรอง นักข่าวสายลึกเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วครับว่า หรือนี่คือการถนอมตัวเพื่อเตรียมส่งคืนลิเวอร์พูล เพราะถ้าเราเสียร็อบโบจริง การดึงคนรู้ใจที่เข้าใจระบบอยู่แล้วกลับมา อาจจะเป็นทางเลือกที่เจ็บตัวน้อยที่สุด เพื่อนๆครับ ผมถามตรงๆในฐานะเดอะค็อปด้วยกัน ถ้าร็อบโบย้ายจริง สมมุตินะครับ ทางเลือกที่ 1 ดึงซิมิกาสกลับมาสลับกับเคอร์เคส ประหยัดเงินเข้าใจระบบ ทางเลือกที่ 2 ทุ่มเงินซื้อแบ็กซ้ายตัวใหม่ระดับโลกไปเลย แต่มกราซื้อยากนะ พิมพ์1ถ้าอยากได้กรีกสเกลเซอร์คืนถิ่น หรือพิมพ์ 2 ถ้าคิดว่าต้อง move on หาคนใหม่ คอมเมนต์มาเลยครับ ผมอยากรู้ใจแฟนบอลไทย
วิเคราะห์กันแบบไม่อวยนะครับ ซิมิกาสมีสถิติกับเราที่ยอดเยี่ยม 115 นัด 18 แอสซิสต์แชมป์ครบทุกรายการ เขาคือคนที่ใช่ในระบบของคล็อปแต่คำถามคือ เขาจะใช่สำหรับอาร์เน่ สล็อตหรือไม่ การดึงเขากลับมาอาจจะดูเหมือนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่ออุดรอยรั่ว แต่ข้อดีคือเขาไม่ต้องปรับตัว เพื่อนร่วมทีมรักเขา โดยเฉพาะโมซาลาห์เพื่อนซี้ ความเป็นผู้นำและ passion ของเขาอาจจะช่วยประคองรุ่นน้องอย่างเคอร์เคสได้ แต่ถ้ามองระยะยาว แฟนบอลหลายคนอาจจะมองว่านี่คือการถอยหลังลงคลองหรือเปล่า บทสรุปคือ เวลาของตลาดมกราคมเหลือไม่มากแล้วครับ การตัดสินใจของ AS Roma ในนัดล่าสุดอาจเป็นเรื่องแท็กติก หรือเป็นสัญญาณบอกเหตุบางอย่าง แต่ที่แน่ๆลิเวอร์พูลต้องขยับตัวครับ จะปล่อยให้แบ็กซ้ายโหว่แบบนี้ไม่ได้
ด่วนที่สุดครับลิเวอร์พูลคุยคุณชายแล้ว สล็อตชะตาขาด ด่วนที่สุดแผ่นดินไหวที่แอนฟิลด์ครับ สื่อสเปนตีข่าวลิเวอร์พูลยกหูหาชาบี้อลองโซอย่างเป็นทางการแล้ว หลังเจ้าตัวเพิ่งแยกทางกับเรอัลมาดริดสดๆ ร้อนๆ แชมป์พรีเมียร์ลีกปีแรกของอาร์เน่สล็อตอาจไม่ช่วยอะไร เมื่อผลงานปีนี้ดิ่งลงเหว นี่คือจุดจบของยุคสล็อตหรือการกลับมาของราชัน ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ เอาละครับ หายใจเข้าลึกๆ ข่าวนี้มาจาก Diario AS และ The Madrid Zone สื่อดังแดนกระทิงดุ ยืนยันตรงกันครับว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มการเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของชาบี้อลองโซแล้ว สถานการณ์ตอนนี้คือ คุณชายของเราว่างงานแล้วครับ หลังจากเจอฝันร้าย 7 เดือนที่เบอร์นาเบล ปัญหาภายในกับวินิซิอุสจูเนียร์และการแพ้บาร์ซ่าในซุปเปอร์คัพ 3-2 ทำให้เขาตัดสินใจแยกทางกับมาดริด และทันทีที่เขาก้าวเท้าออกมาลิเวอร์พูลก็พุ่งเข้าใส่ทันที รายงานบอกว่าอลองโซตอบรับในเชิงบวกมาก ๆ ครับ เลือดหงส์ในตัวมันแรงจริง ๆ หยุดโลกสวยแป๊บครับ อดีตคืออดีต แต่อนาคตคือความเสี่ยง สล็อตเคยพาเราแชมเปี้ยนลีก แต่วันนี้เราอยู่อันดับ 4 คุณกล้าพอไหมที่จะเปลี่ยนม้ากลางศึก มาคุยกันด้วยเหตุผลครับทำไมบอร์ดบริหารถึงกล้าคิดจะปลดอาร์เน่สล็อต ใช่ครับ เขาคือฮีโร่ที่พาเราคว้าแชมป์ลีกปีแรก แต่ฟุตบอลมันโหดร้าย ฤดูกาลที่ 2 นี้ทีมเราดูตันไปหมด ความพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธ3-2 ที่ผมเพิ่งวิเคราะห์ไป คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เห็นว่าแท็กติกของสล็อตเริ่มถูกจับทางได้ เจ้าของทีมมองว่าสล็อตอาจจะมาถึงทางตันแล้ว และคนที่เข้าใจ DNA สโมสร แถมมีดีกรีแชมป์ไร้พ่ายอย่างอลองโซ คือจิ๊กซอว์ชิ้นเดียวที่จะกู้วิกฤตนี้ได้ นี่คือความโหดเขี้ยวของโลกฟุตบอลสมัยใหม่ครับ แต่ช้าก่อนครับ การมาของอลองโซไม่ใช่แค่เปลี่ยนคน แต่มันคือการรื้อระบบ อลองโซยึดมั่นในระบบ 3-4-2-1 ครับ เน้นครองบอลบีบพื้นที่ และใช้วิงแบ็กสุดโหด ต่างจาก 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ของสล็อตโดยสิ้นเชิง
คำถามคือ นักเตะชุดนี้เล่นได้ไหม หรือนี่เป็นระบบที่มาปลดล็อกตัวรุกให้ระเบิดฟอร์ม แต่ข้อเสียคือกองหลังเราที่มีอยู่ตอนนี้จะปรับตัวทันไหม ถ้าปรับไม่ทันช่วงแรกอาจจะเละเทะได้เลยนะครับ นี่คือคำถามที่ยากที่สุดในรอบ 10 ปีครับเพื่อนๆ ฝั่ง A ให้เวลาสล็อตต่อไป เขาคือแชมป์เก่านะ ทีมแค่สะดุดเดี๋ยวก็กลับมาได้ ฝั่ง B ดึงอลองโซ่ทันที โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับ เจ็บแต่จบเพื่ออนาคตที่ไกลกว่า คุณอยู่ทีมไหน พิมพ์ A หรือ B มาในคอมเมนต์ตอนนี้เลยครับ ผมอยากเห็นพลังของเดอะคอปไทยครับ ไม่ว่าหวยจะออกที่หน้าไหน หงแดงอัปเดตจะเกาะติดสถานการณ์แบบวินาทีต่อวินาที ถ้ามีการเซ็นสัญญาหรือสล็อตโดนปลด ผมจะมาไลฟ์สดทันที
เผยสถิติช็อก ขาดเอกิติเก้ลิเวอร์พูลชนะแค่ 31%เท่านั้น และทางรอดสุดท้ายเจเดนแดนซ์ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์ สถิติที่น่ากลัวที่สุดในยุคอาร์เน่สล็อตถูกเปิดเผยแล้ว รู้หรือไม่ว่าเมื่อไม่มีฮูโก้เอกิติเก้ลงตัวจริงลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะเพียงแค่ 31%เท่านั้น นี่เรากำลังเสพติดกองหน้าคนนี้เกินไปหรือเปล่า แล้วเจ้าของค่าตัวสถิติสโมสรอย่างอเล็กซานเดอร์อีแซคหายไปไหน วิกฤตนี้จะจบยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เอาละครับ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ เราต่างตื่นเต้นกับการได้ 2 หอกมหากาพย์เอกิติเก้และอีแซคมาร่วมทีม แฟนบอลอย่างเราฝันหวานถึงคู่หูถล่มประตู แต่ความเป็นจริงคือ ตอนนี้อเล็กซานเดอร์อีแซคกลายเป็นแข้งล่องหน พักยาวถึงเดือนมีนาคมโน่นเลยครับทำให้ภาระทั้งหมดตกอยู่บนบ่าของฮูโก้เอกิติเก้เพียงคนเดียว ใครจะไปคิดครับว่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้จะกลายเป็นเดอะแบกตัวจริง ด้วยผลงาน 8 ประตู 3 แอสซิสต์จาก 20 นัด เขาคือหัวใจในแนวรุกที่เราขาดไม่ได้ไปซะแล้ว หยุดโลกสวยกันสักนิดครับ ดูตัวเลขนี้ชัดๆ 13 นัดที่เอกิติเก้ไม่ได้เป็นตัวจริง เราชนะแค่ 4 นัด นี่มันสถิติทีมหนีตกชั้นชัดๆ สิ่งที่น่ากังวลคือ เมื่อสล็อตพยายามหมุนเวียนนักเตะโดยส่งโคดี้กักโปไปยืนหน้าเป้า เพื่อนๆก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่ กักโปพยายามเต็มที่แล้ว แต่ธรรมชาติเขาไม่ใช่เบอร์ 9 ขนานแท้ ผลลัพธ์คือเกมรุกเราฝืดสนิท ชนะได้แค่บาร์นสลีย์หรือทีมเล็กๆ แต่พอเจอของแข็งอย่างแอตเลตมาดริดหรือแม้แต่เวสต์แฮมเราไปไม่เป็นเลย นี่คือความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงครับ เรามีนักเตะไม่พอใช้ และถ้าเอกิติเก้เจ็บไปอีกคน ผมไม่อยากจะคิดภาพเลยจริง ๆ ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะถามชาวหงแดงอัปเดตทุกคน ในสถานการณ์ที่หน้าเป้าประชีพเหลือคนเดียวแบบนี้ ทางเลือก A กัดฟันซื้อกองหน้าเพิ่มในตลาดมกราคม แต่ใครงบจะพอ ทางเลือก B รอความหวังจากดาวรุ่งอย่างเจเดนแดนซ์ที่กำลังจะหายเจ็บกลับมาในช่วงต้นปีใหม่นี้ พิมพ์ A หรือ B มาในคอมเมนต์หน่อยครับ ผมอยากรู้ว่าคุณกล้าเสี่ยงแค่ไหน
แต่เดี๋ยวก่อนครับ แสงสว่างปลายอุโมงค์ยังมีครับ ข่าวล่าสุดรายงานว่าเจ้าหนูเจเดนแดนซ์ลูกหมอของเราใกล้จะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วในช่วงต้นปีใหม่นี้ โอเคครับ เขาอาจจะไม่ใช่สตาร์ระดับโลก แต่เด็กคนนี้มีสัญชาตญาณเพชฌฆาตที่เราเห็นกันมาแล้ว การกลับมาของแดนซ์จะช่วยให้สล็อตมีตัวเลือกในการพักเอกิติเก้ได้บ้าง ไม่ต้องตะบี้ตะบันใช้จนพัง นี่อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาใหม่ที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องเสียเงินสักแดงเดียวก็ได้ครับ บทสรุปคือลิเวอร์พูลกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายครับ การพึ่งพาเอกิติเก้มากเกินไปคือดาบสองคม เราต้องเอาใจช่วยให้อีแซคและแดนซ์กลับมาสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ
สล็อตปากพาซวย โจนส์น้อยใจหนัก จอตามร็อบโบไปสเปอร์หรือ ด่วนที่สุดครับ แอนฟิลด์กำลังลุกเป็นไฟ ไม่ใช่แค่ร็อบโบที่จะไปสเปอร์ส แต่ลูกหม้ออย่างเคอร์ติสโจนส์ก็กำลังหมดความอดทนกับอาร์เน่สล็อตแล้ว หลังบอสให้สัมภาษณ์แบบไม่ไว้หน้า ทั้งที่โจนส์ฟิตเต็มถังแต่โดนดอง งานนี้มีเคืองจนถึงขั้นย้ายทีมหรือไม่ เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้ครับ เรื่องมันเริ่มจากความพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธครับ อาร์เน่สล็อตออกมาให้สัมภาษณ์แก้ต่างว่า นักเตะเราล้ามาจากเกมยุโรปที่เจอมาร์เซย์และประโยคเด็ดที่ทำร้ายจิตใจสุดๆ คือ แกบอกว่าผมต้องส่งชุดเดิมลง เพราะเรามีผู้เล่นให้เลือกแค่นั้น เดี๋ยวนะครับบอส มีแค่นั้นจริงหรือครับ แล้วเคอร์ติสโจนส์ที่นั่งตาละห้อยอยู่ข้างสนามล่ะ เกมกับมาร์เซย์เขาเล่นไปแค่ 10 นาทีเองนะ เขาฟิตเปรี๊ยะ เขาพร้อมจะวิ่งลืมตาย แต่บอสกลับมองข้ามเขาไปดื้อๆคำพูดนี้แหละครับที่เหมือนมีดกรีดกลางใจโจนส์เข้าเต็มๆ หยุดมองข้ามความจริงครับ โจนส์ลงมาครึ่งหลัง วิ่งพล่าน สร้างโอกาส เทียบกับตัวจริงบางคนที่เดินทอดน่อง ใครกันแน่ที่สมควรได้ลง มาเจาะลึกกันครับ สล็อตเลือกส่งแม็กอลิสเตอร์ที่กรำศึกหนัก และฟอร์มหลุดลุ่ยในปีนี้ ลงเป็นตัวจริงอีกครั้ง ผลเป็นไงครับ กลางยวบ ในขณะที่โจนส์ซึ่งเป็นหนุ่มสเกาเซอร์ที่มีความมั่นใจสูง เขาเชื่อเสมอว่าเขาดีพอจะเป็นตัวจริง แต่พอเห็นโค้ชเลือกคนหมดแรงลงก่อนตัวเองแบบนี้ มันอดคิดไม่ได้จริง ๆ ครับว่า ตกลงผมยังมีค่าในสายตาบอสไหม ยิ่งสัญญาของเขาจะหมดปี 2027 ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ ผมบอกเลยว่าซัมเมอร์นี้น่ากลัวครับ ข่าวลือที่ว่าสเปอร์สที่กำลังจะเอาร็อบโบจ้องจะฉกโจนส์ไปด้วย มันเริ่มมีมูลขึ้นมาทันที เพื่อนๆครับ ผมขอถามแทนใจเคอร์ติสโจนส์เลย ในเกมที่ทีมต้องการความสดชื่นแบบนี้ คุณคิดว่าอาร์เน่สล็อตพลาดมหันต์หรือไม่ ที่ไม่ส่งโจนส์ลงตัวจริง พิมพ์1ถ้าคิดว่าโจนส์ควรตัวจริงได้แล้ว พิมพ์ 2 ถ้าคิดว่ายังไงก็ต้องแม็กอลิสเตอร์ คอมเมนต์มาเลยครับ ระบายออกมาให้เต็มที่ ลองคิดภาพตามผมนะ ถ้าซัมเมอร์นี้ หรือแย่กว่านั้นคือมกรานี้ เราเสียทั้งร็อบโบและโจนส์ให้สเปอร์สพร้อมกัน มันคือหายนะของ DNA ลิเวอร์พูลเลยนะครับ โจนส์คือนักเตะที่เล่นเพื่อตราสโมสร แต่ถ้านายจ้างไม่เห็นค่า การย้ายไปหาโอกาสใหม่มันก็เป็นวิถีมืออาชีพ สล็อตต้องรีบเคลียร์ใจด่วนครับ ก่อนที่ห้องแต่งตัวจะแตกไปมากกว่านี้ สุดท้ายครับ เด็กหงส์อย่างเราไม่อยากเห็นลูกหม้อเดินจากไปเพราะความน้อยใจ เราหวังว่าบอสจะตาสว่างสักที ปาดหน้าเชลซีลิเวอร์พูลล็อกเป้า new ซาลิบา 60 ล้านปอนด์โรมาโน่คอนเฟิร์ม ด่วนที่สุดครับเด็กหงส์ลืมความผิดหวังเรื่องมาเกฮีไปซะ เพราะล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดศึกสามเส้ากับเชลซีและบาเยิร์นแย่งตัวเจเรมี่ชอเกะ ว่าที่กองหลังเบอร์หนึ่งของโลกคนต่อไป Fabrizio Romano คอนเฟิร์มเองว่าดีลนี้อาจจบเดี๋ยวนี้ เพื่อย้ายซัมเมอร์นี้ ค่าตัว 60 ล้านปอนด์คุ้มไหมกับฉายา new ซาลิบา มาเจาะลึกกันครับ เอาละครับ ท่ามกลางตลาดมกราคมที่เงียบกริบจนน่าหงุดหงิด แถมมีแต่ข่าวเสียร็อบโบให้สเปอร์ส ในที่สุดก็มีข่าวดีครับ เจ้าพ่อตลาดซื้อขายฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเปิดเผยใน YouTube ของเขาเองเลยว่าลิเวอร์พูลกระโดดร่วมวงล่าตัวเจเรมี่ชอเกะเซนเตอร์แบ็กวัย 20 ปีจากแรนส์เรียบร้อยแล้ว โรมาโนย้ำชัดครับว่าเด็กคนนี้คือหนึ่งในกองหลังที่มีพรสวรรค์ที่สุดในโลก เชลซีนำหน้ามาก่อน บาเยิร์นก็จ้องตาเป็นมัน แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลเอาจริงครับ แผนคือเซ็นล่วงหน้าตอนนี้แล้วย้ายมาซัมเมอร์นี้เพื่อปาดหน้าคู่แข่งครับ แต่ช้าก่อนแรนส์ตั้งค่าเหือไว้ระดับ 60 ล้านปอนด์แพงหูฉี่สำหรับเด็กอายุ 20 คำถามคือเรากำลังซื้ออนาคตหรือซื้อความเสี่ยงทำไมต้องคนนี้ สเกลทั่วโลกยกให้เขาเป็น new William Saliba ครับ ร่างกายแข็งแกร่ง รวดเร็ว และที่สำคัญ ลูกกลางอากาศเก็บกินเรียบ แต่ปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างทีมครับ ถ้าเราได้เขามาจริง เราจะมีเด็กดาวรุ่งอย่างชอเกะ กับจิโอวานนี่เลโอนี่ที่ซื้อมาแล้วเต็มไปหมด ในขณะที่พี่ใหญ่ฟานไดโรยรา และอีบูโกนาเต้ก็มีข่าวอาจย้ายออก การเอาเด็ก 20 ปีมายืนค้ำแผงหลังใน PremierLeague มันเสี่ยงเกินไปไหม หรือนี่คือการเดิมพันที่ต้องกล้าจ่ายเพื่อแลกกับกองหลังระดับโลกในอีก 10 ปีข้างหน้า เพื่อนๆครับ เงิน 60 ล้านปอนด์ไม่ใช่น้อยๆ ในสถานการณ์ที่แนวรับเราต้องการผู้นำทันที ทางเลือก A ทุ่มซื้อชอเกะมาปั้น เชื่อมั่นในสายตาแมวมอง เหมือนตอนได้โกนาเต้ ทางเลือก B เอาเงินไปซื้อกองหลังสำเร็จรูปอายุ 26-27 ปี ที่ใช้งานได้เลยดีกว่า พิมพ์ A หรือ B มาในคอมเมนต์ครับ อยากรู้ว่าแฟนหงส์ไทยใจถึงแค่ไหน อย่าลืมนะครับว่าเราพลาดมาเกฮีให้แมนซิตี้ไปแล้ว เจ็บใจชะมัด ถ้าเราพลาดชอเกะให้เชลซีอีก ผมว่าแฟนบอลเผาพริกเผาเกลือแช่งบอร์ดแน่ๆ โรมาโน่บอกว่าแรนส์ไม่อยากปล่อยตอนนี้ แต่ถ้าเงินถึงอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับผมนะ ถ้าสล็อตมองว่าใช่ก็ต้องเอาครับ ดีกว่าไม่ได้ใครเลย แล้วมานั่งเสียใจตอนหลัง เหลือเวลาตลาดมกราคมอีกแค่อาทิตย์กว่าๆดีลนี้จะเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือแค่ข่าวลือขายฝัน เราต้องตามติดห้ามกระพริบตา
อาถรรพ์ดันคริสตามหลอน เผยสองสถิติชี้ชะตา สล็อตโดนเด้งแน่ FSG ไม่ทนแล้ว จบเฮแล้วหรือยังครับอาเน่สล็อต ความพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธวินาทีบาป ไม่ใช่แค่เรื่องเสียหน้า แต่มันกำลังปลุกอาถรรพ์เมื่อ 14 ปีก่อนให้ตื่นขึ้น สถิติชี้ชัด FSG เคยไล่ตำนานอย่างเคนนี่ดันคริสออกด้วยตัวเลขชุดเดียวกันเป๊ะ และสถิติใหม่ยืนยันว่า top 4 ของเราจบสิ้นแล้ว 100%คลิปนี้มีคำตอบที่แฟนหงส์ต้องทำใจครับ มันเจ็บปวดเกินจะรับไหวครับ จากแชมป์เก่าสู่ทีมที่หาชัยชนะไม่เจอ 5 นัดหลังสุดเสมอ 4 แพ้ 1 และถ้าย้อนไป 18 นัดหลังสุดในลีก เราชนะแค่ 5 นัด เก็บได้แค่ 21 จาก 54 คะแนนเต็ม นี่ไม่ใช่ฟอร์มของทีมลุ้นแชมป์ครับ นี่มันฟอร์มทีมกลางตารางชัดๆ และความพ่ายแพ้ที่ Vitality Stadium ล่าสุด มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเข้มที่ส่งตรงถึงหูเจ้าของทีม FSG แล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตัวเลขชนะ 5 จาก 18 นัดนี่ มันคุ้นๆไหมครับ ใช่ครับ มันคือตัวเลขเดียวกันเป๊ะที่ทำให้คิงเคนนี่โดน FSG สั่งปลดเมื่อ 14 ปีก่อน เรื่องนี้ไมเคิลรีดนักสถิติชื่อดังออกมาแฉความจริงที่น่ากลัวครับ ข้อที่ 1 สล็อตทำสถิติห่วยแตกที่สุดในรอบ 14 ปี เทียบเท่าช่วงท้ายของดันคริสเป๊ะๆและเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าตอนนั้น FSG ตัดสินใจยังไง พวกเขาไม่สนความเป็นตำนาน แล้วนับประสาอะไรกับสล็อตครับ ข้อที่ 2 อันนี้สำคัญที่สุด ตอนนี้เรามีค่าเฉลี่ยคะแนนต่อนัดอยู่ที่ 1.57 แต้ม สถิติระบุชัดเจนครับว่า ตั้งแต่ปี 1981 เป็นต้นมา ไม่เคยมีทีมไหนที่จบด้วยแต้มเฉลี่ยเท่านี้ แล้วติดท็อป 4 ได้เลย นั่นหมายความว่าในทางทฤษฎี เงินรายได้จากแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้ากำลังจะปลิวหายไปต่อหน้าต่อตาครับ และนั่นคือสิ่งที่ FSG ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด คำถามคือจะปลดเมื่อไหร่ กรณีดันคริสเขาโดนปลดช่วงซัมเมอร์ แต่สถานการณ์ตอนนี้มันวิกฤตกว่า เพราะเราเสี่ยงหลุดโควต้ายุโรป แม้ปกติ FSG จะไม่ชอบปลดโค้ชกลางซีซั่น แต่ถ้าแนวโน้มมันดิ่งลงเหวแบบกู่ไม่กลับแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด ยิ่งถ้าข่าวลือที่ว่าเราคุยกับชาบี้อลอนโซเป็นจริง เวลาของสล็อตอาจจะเหลือแค่หลักวันก็ได้ครับ เพื่อนๆครับ ผมถามจากใจ ด้วยสถิติ 1.57 แต้มต่อนัดแบบนี้ กด 1 ปลดทันที ตั้งคนใหม่มาขัดตาทัพเพื่อลุ้นพื้นที่ยุโรป กด 2 รอจบซีซั่นให้เกียรติแชมป์เก่าแล้วค่อยแยกทางกันดีๆ คอมเมนต์มาเลยครับ เสียงของคุณอาจจะส่งไปถึงบอสตัน อนาคตของอาร์เน่สล็อตมืดมนยิ่งกว่าท้องฟ้าหน้าฝนในอังกฤษครับ สถิติไม่เคยโกหก และเจ้าของทีมเราเชื่อในสถิติยิ่งกว่าอะไร บทสรุปมหากาพย์นี้จะจบลงในสัปดาห์หน้าหรือไม่
แฟนโหวตยับ ฟานไดค์ห่วยกว่าซาร่าสองตำนานหมดสภาพ สัญญาใหม่คือความผิดพลาด เจ็บปวดครับ นี่คือผลโหวตที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่อยากเห็นที่สุด หลังจบเกมบอร์นมัธแฟนบอลเกือบ 1,000 คนลงคะแนนตัดสินแล้วว่าใครเล่นแย่ที่สุด หวยออกที่ 2 ตำนานของเราครับ Virgil van Dijk และโมซาลาห์ครองแชมป์ความห่วยรวมกันกว่า 85%เกิดอะไรขึ้นกับสัญญาใหม่ที่เพิ่งเซ็น หรือยุคทองของพวกเขาจบลงแล้วจริง ๆ ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน 2025 เราฉลองกันแทบตายตอนที่สโมสรต่อสัญญากับทั้งคู่ แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันมกราคม 2026 ความรู้สึกมันคนละเรื่องเลยครับ จากผลสำรวจของ Rousing the Kop แฟนบอลกว่า 900 คนโหวตครับ เชื่อไหมครับว่า Virgil van Dijk ได้รับเสียงโหวตเป็นว่านักเตะที่แย่ที่สุดไปถึง 50%กว่า 450 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างโมซาลาห์ที่ตามมาที่ 35%กว่า 300 คะแนน ส่วนแพะรับบาปขาประจำอย่างแม็กอลิสเตอร์หรือเอกิติเก้แทบไม่มีใครพูดถึงเลยครับ เพราะแสงสปอตไลท์แห่งความผิดหวัง มันส่องไปที่ลูกพี่ไดกับบังโมเต็มๆ ทำไมแฟนบอลถึงโกรธฟานไดขนาดนั้น มาดูคอมเมนต์กันครับ VVD เหมือนแกะหลงทางเลย การป้องกันแย่มาก จังหวะเสียประตูแรกเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมไม่หวดทิ้งไปบนอัฒจันทร์แซดซะก็จบเรื่อง นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นจากเขาตลอด 8 ปีที่ผ่านมาครับ ความนิ่งหายไปไหน ความดุดันหายไปไหน กลายเป็นว่าเขาคือจุดอ่อนที่คู่แข่งจ้องเล่นงาน มันเจ็บจี๊ดที่หัวใจจริง ๆ ครับ ส่วนทางฝั่งโมซาลาห์แม้คะแนนโหวตจะน้อยกว่า แต่คำวิจารณ์รุนแรงไม่แพ้กันครับ แฟนบอลหลายคนบอกว่าเขาเป็นตำนานนะ แต่ตอนนี้อายุเขาไม่ไหวแล้ว หรือซาลาห์ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้เกมรุกเลย เราต้องยอมรับความจริงไหมครับว่าสัญญาฉบับใหม่ที่มอบให้พวกเขาอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือสโมสรควรจะปล่อยพวกเขาไปตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นฮีโร่ เพื่อนๆครับ ในฐานะที่เราเคารพพวกเขาเป็นตำนาน แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆ จากฟอร์มตอนนี้ ใครคือจุดอ่อนที่ร้ายแรงกว่ากัน พิมพ์ V ถ้าคุณคิดว่าฟานไดค์คือปัญหาใหญ่สุด พิมพ์ M ถ้าคุณคิดว่าซาร่าคือคนที่ฉุดทีม หรือพิมพ์ หัวใจถ้าคุณยังเชื่อใจทั้งคู่ คอมเมนต์มาคุยกันครับ ระบายความในใจออกมา แต่อย่าลืมให้เกียรติสิ่งที่พวกเขาเคยทำเพื่อเราด้วยนะครับ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร พวกเขาคือตำนาน แต่ฟุตบอลอาชีพไม่มีที่ว่างสำหรับความอ่อนแอครับ เกาะติดสถานการณ์ทีมรักของเราต่อไป กด subscribe หงแดงอัปเดตครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ You never walk alone.